เป็นการหยอกครับผม
ก่อนเดี๋ยวดิจะกลับเขาเสื้อมาได้ไหม ยัง กลับสุดท้ายยัง
สิบต่อสิบห้า อะไร ฮะ อาจจะ โอ้ไม่ได้ เฮ้ยกินอะไรวะงานเงินอยู่กับพี่ไปกลับกันไป
ฝากเก็บเลยนะ
ฝากเก็บงานด้วย
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย ออมอะไรกลับ
เออลืมแต่ถ้าชิมชิมกันเองจะชิว
ขอบคุณนะครับคุณพ่อไก่นะครับคุณพ่อวัฒนาศรีวรกุลนะครับเครื่องเสียงดีๆเพราะๆในงานวันนี้นะครับ สำนักงานนะครับคุณพ่อมีแฟนนะครับ
เหี้ยเป่าเอาให้ลงเลย
ก็ขอแดงนะครับก็นะครับได้เอาเต็นท์
อันนี้พี่แมนพี่แมนพี่แมน
เรียวดี
สามแต้มทางฝั่งอีนะครับผมได้สองคะแนน แปดห้านะครับผมนำโดยท่าแรกครับ
กฤษดาก็
ยังไงก็ส่งกระสีอยู่แค่ใคร
เกือบพันงานแล้ว
ยกชัวร์ๆ
ครับ
บอสขอบคุณครับ
เกือบอ้อนทั้งงาน ครึ่งทางหลังผมไปนะ เกือบถึงโรงเรียนนี้แล้วมนละผมตีรถคนคืนไม่รู้พี่
ไม่ใช่ของมึงใช่ไหม
ไม่ไม่ครับ เจ๊ก่อน
เดี๋ยวใช้บริการใหม่
ได้เลยบุกก่อน
เราบุกก่อน
เราบุกก่อนทุกรอบเลย
พอพอมันดิว เขาก็ได้บุกก่อน
หมดเวลาครับ ท่าแรกสิบสี่อีอีสิบเอ็ดนะครับผมท่าแรกเป็นฝ่ายชนะครับท่าแรกขอลายเส้นหนะครับท่าแรก